เดี๋ยวคลิป EP นี้มารีวิว เจ้านกยักษ์ สุดโหดสุดเทพกันให้ดูนะครับ ใน mod Ark Eternal นะ เป็นสัตว์พิเศษนะครับที่ถูกจัดอยู่ในจำพวก Elemental ที่มีธาตุสายฟ้านะครับ แล้วก็มีพลังประเภท AOE หรือที่เรียกว่า Area of Effect นะครับ ซึ่งเป็นพลังโจมตีแบบการแผ่กระจาย และก็เป็นแบบไฟฟ้าช็อตนะครับตัวนี้นะ เหมาะสำหรับการเอาไปฟาร์มของ นะครับ เพราะว่า นี่ นอกจากจะ damage แรงแล้วนะครับ ถึกแล้วแล้วก็ยัง สามารถฟาร์มได้แบบ ไม่ต้องไปสัมผัสกับศัตรู อย่างเช่น เวลาเรากด Ctrl ปุ๊บ รอบๆตัวจะปล่อยพลังสายฟ้าออกไปนะครับ ไปโจมตีศัตรู แล้วเราก็จะได้ของมานะครับ เห็นไหม ได้ของมา อันนี้น้อยไป เดี๋ยวไปหาตรงที่ศัตรูเยอะๆหน่อย พวกสัตว์เยอะๆ อันนี้ไม่ได้มี พลังวิเศษอย่างอื่น นอกจากพลังโจมตีสายฟ้าแบบวงกว้างนะครับ สมมติผมกด Ctrl ปุ๊บ นี่นะครับ Ctrl เปี้ยงเข้าไป เราไม่จำเป็นต้อง มานั่งเล็งว่า สายฟ้าจะไปโดนตรงไหนครับ คือจะโดนรอบๆตัวเราทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวไปป่วน เผ่ามังกรหน่อยสิ ทำไมค้างกึกดึกอย่างนี้ตัวอะไรนี่ ทำมังกรไม่มีมังกรเรื่องเลยหรือไง เปียงกด control เข้าไป ปึ๊บเห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมว่าเห็นว่าของมันจะวิ่งเข้าตัวเราเลย โดยที่ไม่ต้องไปแตะศัตรู โน่นอะโจมตีได้ไกลถึงตรงโน้นเลย นี่ เหมาะสำหรับฟาร์มของ skeleton โดนกำลังบอส แป๊บเดียวบอส drop เราบินไม่ได้นะครับ นี่บินไม่ได้เลย กิกาอมอดอกมาพร้อมกัน2ตัว ไว้สู่บอลแล้วก็ฟาร์มของนะตัวนี้ ถึงเลือดจะเยอะยังไงก็อย่าลืมพกยานะครับ ยา โพชั่น ก็เอาไว้บวกกับบอสที่ไม่ได้สูงมากเกินไปได้ บอสหมี แล้วก็เอาบอส กิกาให้ตายก่อนแล้วกัน ตายลงไป damage เต็มจอ อีกอย่างหนึ่งคือ อาวาฮารินี่สามารถดำน้ำได้ด้วยนะครับเนี่ย ไม่จมน้ำนะครับ ตัวอะไร drop อีกดูซิ โอ้ summoner โดน summoner เผาไหม้ ยัดยาไปครับ ติดสถานะอืดเลยนี่ summon มังกรออกมา แล้วก็วิธี ที่จะจับ ก็ใช้พวกธนูพราหมณ์นะครับ ลูกธนูพราหมณ์หรือว่ากระสุนพราหมณ์ในการจับตัวนี้นะฮะ อาหารก็เป็น Instant Team ในการจับถ้าเจอนะ ก็ส่วนมากจะ drop จากการฆ่า Skeleton นะครับ หรือว่าฆ่าบอสระดับสูง นะตัวนี้นะ โอเค ก็วันนี้ก็ขอ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ โซ่พลังบุ๊บสัก เรียบร้อย ครับผมไปละบ๊ายบาย